สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exam ยี่สิบสาม Example Freeway นะวันนี้อยู่ในเกม Call of Duty โฟร์ Modern Warfare นั่นเองนะครับผมฮุเล่ฮุเล่นะ ก็อยู่ในคลิปสุดท้ายกันแล้วนะครับท่านเอ๋ย act ที่ สาม นะครับ ใน mission ที่มีชื่อว่า Game Over อย่างที่เราดูกันในคลิปที่แล้วนะฮะว่าเจ้าสคเฮฟเนี่ยได้หลบหนีออกมาเอ่อนั่งรถหลบหนีออกมาจากฐานยิง ไอ ซี บี เอ็ม นะฮะหนีออกมาเราก็ตามต่อเลยนะกัปตันไพรส์ไม่หยุดไม่หยุดแบบว่าเอ้ยให้หน่วยอื่นตามกลับกันเถอะอะไรอย่างนี้ทำภารกิจเสร็จแล้วไหนๆก็หยุดนุกได้แล้วกลับบ้านกันไม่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 กัปตันไพรส์สั่งลุยต่อเลยโอเคไพรส์สั่งเราก็ลุยนะฮะก็ลุยกันไปขับรถไล่อัดมันมาต่อนะครับ ต่อกันยังคงเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง เอส เอ เอส กับ ยู เอส เอ็ม ซี เป็น Joint เอ่อ Operation คลิปก่อนผมอาจจะพูดว่า Co-Operation นะฮะก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะเอาละกับตรวจสอบไปปั๊บปั๊บปั๊บก็จะสแกนลงมาก็พบเห็นว่าข้าศึกเนี่ยได้หลบ หนีออกมาทาง
It's just too hot, man.
นี้ นะครับ
<laughs> But, but room temperature? Please, a beer should be ice cold.
โอเค
A lager, maybe, or a glass of water like you drink, but a pint of stout?
โอ้โห
<laughs> I'm gonna have to school y'all both when we get back stateside.
จะคุยกันสบายใจไปแล้วให้ตายสิ
Yeah, well, either way, we're stopping in London first.
นะฮะ
And I'm buying.
Well, at least the world didn't end. Hit it.
จัดไปปึ๊บมาลัดมาตรงนี้กันเลยทีเดียวโอเคถ้าเป็นคนยิงนะไม่ใช่คนขับดีแค่ไหนแล้วไม่ใช่คนขับโอเคเปิด Night Vision ไม่ได้นะไม่มีซิโอคอกอยู่ด้านหลังเราอืม
Enemy truck, six o'clock!
Baseplate, this is Bravo six. What's the status on that helicopter? Over.
อ๋อหมดไอ้บ้าปืนเรา เอ็ม สี่ นะฮะไม่มีติดทงติด ทูบนะไม่มีนะ
Not good enough, Baseplate. We'll be dead in ten.
คู่ครับสังเกตว่ายิงคนขับไม่ได้นะพยายามแล้วยิงคนขับไม่โอการยิงคนขับเป็นเรื่องตลกสำหรับเกมนี้มันบอกไม่ไม่ไม่อย่ามาตลกใส่ฉันไปยิงอย่างอื่นนู่นไปยิงคนท้ายรถนู่นซึ่งเอาจริงๆยิงยางยิงคนขับมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่านะและแน่นอนฮะยิงไอ้พวกเปรตที่มันมี อาร์ พี จี ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากอืมรถคว่ำไปแล้วนั่นแหละก็ยังคงเหลือช่องเฮ้ยอารมณ์เหมือน Call of Duty เอ่อ ทู Call of Duty ภาคแรกๆที่เราเล่นกันนะครับภาคแรกเลยแหละไม่ใช่ทูนะที่เราขับรถเอ่อโดนยิงกันบนฮอมวี่อย่างเงี้ยฉากไล่ล่าบนรถนะฮะอย่างนี้ดีกว่าโอ้ยให้ยิง อาร์ พี จี บนท้ายรถนะแต่ผมก็ยิงยากซะเหลือเกินว่ะอืมโอเคยิงโดนแต่ตายไม่หมดว่ะเออโอเคกลิ้งไปแล้วนั่นแหละฮะมีหอข้าศึกนะครับไม่ใช่หอฝั่งเรามันไล่ยิงเพื่อนเราไปอ่ะใช่สิอันนี้เราแยกมาอีกเส้นทางหนึ่งนะฮะ โอ้บ้าจริง เออ เอาดิ รถน้ำมันชนที่ระเบิด โอ้โห แหลกลาน นะครับ กลิ้ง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  ถังน้ำมันไฟไหม้กระจัดกระจาย อ่ะฮะ ฮอบีมาอีก โอเค อาร์ พี จี เหรอ ครับผม ได้เลย มาให้เอา อาร์ พี จี เนี่ย ยิงฮอ นะครับ ซึ่ง ซึ่งมึงจะบ้าเหรอ อาร์ พี จี นะ ไม่ใช่จาวลินเอามายิงฮอ เออ นะ แล้วกระสุนมีเท่าไหร่ มีอยู่สี่ห้านัด ให้กูมายิงฮอเลยนะ บ้าไปแล้ว มันต้องช่วยกันยิงถล่มถล่มเดี๋ยว เออ นะ เออ คงโดนหรอกมึง หาลาด โอเค อัดนี่พยายามเล็งดัก อ้าว ยิงติดทุเรศเลยผม อ๋อ มันทำไม่ได้นะ มันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้นะครับ แต่อะ เกมมันขอมาเราก็ต้องยิง นั่นไงครับ ด้านหน้าว่าไง จุบุจุบุ โอ้ เวลคอกไหน อ๋อ แป๊บแป๊บ หันไม่เจอ ฮะ มันพยายามจะขวางเราไว้นะฮะ กระสุนหมดแล้วนะ ให้ตายสิ มันจัดการสะพานแล้ว อือหือ บุ้ม คือมันยิงสะพานขาดนั่นเองเพื่อกั้นเรานะฮะ ไม่ให้เราไปต่อนะครับ move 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 ไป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  เอ้าไอ้เหี้ยล่วงล่วงหวยล่วงเลย ใบ ตกมาตายนะ มันถล่มสะพานนั่นเอง ยิงระเบิดสะพานตัดเส้นทางไม่ให้เรามีทางขับไปนะฮะ ไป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  จุดนี้จะค่อนข้างจะมึนๆนะฮะ วิ่งไม่ค่อยได้ เออที่จะแอนเอาแล้วย้ายคนตัดต่อของแกออกมาจากที่นี่ซะ ที่นั่นซะ ไป อึ๊บ มา โอ้ อึ๊บ อืม ค่าศึกเต็มครับ ค่าศึกเต็ม
Working on it, Bravo five. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
ยังไงโอ้โห กด อาร์พี จี ยิงกันใกล้ๆสิไม่เอานะ
Baseplate out.
ยิงเจ็บ ตายไปซะมึง นั่นแหละ โอ้ เดี๋ยวคงมากันอีก ระเบิดมือไป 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 อื้อหือ มันคงมาเรื่อยๆนะ ตรงจุดนี้ ถอยก่อน ดึงกำลังก่อน ถอยกลับมาดึงกำลังด้านหลังก่อน โอ้ อ้าว ตอนนี้คือเราจะโดนยิงแบบแหลกลานเลยนะครับ อืม อืม โอเคนะฮะ บอกใกล้ถึงแล้ว คามาลอฟนั่นเองนะ คุณคามาลอฟ เจ้ารัสเซียแสนดีที่คอยช่วยเหลือเรามานานแสนนานเนี่ยนะ ก็บอกว่า เฮ้ย ผมกำลังจะไปถึงแล้วนะ คุณต้านไว้ก่อนนะ โอเค เขาก็มาช่วยเลยนั่นเอง โอ้โห อาร์ พี จี พี จี ยัดมาแหลกลานนะตรงจุดนี้ จากฮอ โอ้โห อู้เฮือ อันนี้คือโดนลูกปืนนะครับ อดทนไว้แล้วกันนะ อย่าไปโดนลูกปืนตาย โอเค อดทนไว้ อืมถอยไปมึงถอยไปก่อน ลองมาเต็มกำลังขึ้นสูงๆก่อน อืม
Working on it, Bravo five.
นี่นะ
Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
โอ้โห รถฮัมวี่มัน ถอยไปแล้ว
Base plate out.
Not confirm ตรงไหนอีก โอ้โห เต็ม ยิงกันที่ปลายโลก อือหือ อือหือ กัปตันไพ่เหลือแค่เราแล้วนะตอนนี้ ไปไปถอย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 อ้าอ้าอ้าวกำคือตันแล้วเหรอ อาร์ พี จี หายไปไหนแล้วเฮ้ย เอ้า ยิงกันอยู่อีกนะใกล้ๆไอ้พวกนี้ ยิงต้านไว้นะฮะ คามาลอฟก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ใช่ไม่ต้องห่วงอดทนไว้นะต้านไว้ก่อนอึบไว้อึบไว้เดี๋ยวก็ดีละ เดี๋ยวกำลังเสริมจากไอ้คามาลอฟไม่ใช่คามาไม่ใช่มาคาลอฟคามาลอฟและเซแสนดีเนี่ยจะมาช่วยเราแล้วนะจะมาถึงแล้วโหนี่โดนแหลกลานเลยโอ้ยเชี่ยโดนลูกปืนอีกแล้ว โดนอีกแล้วลูกปืน นะฮะ คือตรงนี้มันจะเป็นฉากแหละนะครับให้เราโดนระเบิดเยอะๆนะบางทีแต่บางทีมันเยอะเกินไปอย่างที่คุณเห็นเนี่ยผมก็จะตายซะก่อน แต่ผมจะแหลมหน้ามาก่อนตรงจุดนี้นะเพื่อที่ว่าจะมากำจัดข้าศึกก่อน เอ้าเหี้ยข้างๆยังเหลือเหรอ เกลียดนะเนี่ยเกลียดนะเนี่ยยิงนะนึกว่าตายนึกว่าหมดไอ้แน่ เอาเข้าไป วิ่งวิ่งเข้ามายิงกันแบบอือหือ เอาเลยเอาที่มึงสบายใจโอเคกู standby คันนี้แล้วไม่ออกมาแล้ว คือปกติผมทำได้ไงผมไปยืนตรงนู้นใช่ป่ะแล้วยิงต้านไว้ก่อนพอรถพอไอ้รถคันนี้นะมันถอยใช่ไหมผมก็จะแบบว่าเออถอยมาก่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าข้าศึกมันจะตรึงกำลังแบบมาเพิ่มนะครับแต่ว่าที่ไปต้องไปตรงนู้นเนี่ยเพื่อที่ว่าเพื่อที่ว่าจะไอ้นี่ เพื่อที่ว่าจะเปิดสเปซในการยิงข้าศึกได้มากขึ้น นะฮะเนี่ยเห็นไหมโดนลูกปืนอีกอะ ยาก ยากมาก นะครับกับมีอีกวิธีหนึ่งอันนี้วิธีนี้ง่ายมากผมเคยลองทำเคยลองทำได้เหมือนกันคือคุณหมอบอะ หมอบอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยหมอบ <laughs> และชีวิตคุณจะดีขึ้นอีกเยอะจริงๆนะ อ่ะยิงต้านตรงนี้ก็ได้ได้ไม่ต้องไปไหนไกลนะฮะจะได้หมอบก็ได้อาจจะได้เป็น cutscene ไวๆ นะครับ ยังไงระเบิดมือขว้างไปเถอะสี่ลูก อืม โอ้โหยังคงมาอยู่เรื่อยๆ ระเบิดมือไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกเอาขว้างหมดแล้วนะเนี่ย นี่จะคามาลอฟนะผมกำลังไปช่วยคุณคุณอดทนไว้ก่อนนะโอเค บอกโอ้ยดีใจมากที่นายมา มาเร็วๆเลยแล้วกันกูจะไม่ไหวแล้ว ยิงสั้นไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค โอ้โห คือมีฮอมาถล่มอีกนะ ฮอข้าศึกก็มาถล่ม หลายอย่าง ลูกปืนศัตรูอีกเต็มไปหมดนะฮะ เอ้า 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 ยืนขึ้นเฉยนะ อ่า เป็น cutscene นะครับ แสดงถึงว่าเราโดนแรงระเบิดลอยมานั่นเองนะฮะ ปึ๊บ คือเราทำอะไรไม่ได้โดนแรงระเบิดไง ช้ำจากบอบช้ำจากแรงระเบิดอยู่ ก็จะเป็นภาพ slow ให้เราเห็นว่า ไอ้เจ้าจ่ากิ๊กเนี่ย คนนี้กิ๊กนะฮะ ลากเรามาอยู่ แล้วก็ยิงต่อสู้ คือแบบพยายามช่วยเหลือเราให้ออกจากจุดอันตรายนั่นเอง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารสัสๆนะฮะ เพราะว่าจ่ากิ๊กก็แบบ พยายามลากเรามาแล้ว ยิงสู้ก็แล้วนะฮะ ร้อยนัดของเขายิงสู้ไป อดทนไว้นะจ่ากิ๊ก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  เฮ้ย ปักเพื่อเข้าตาแตก ก็กิ๊กก็ตายไปนะฮะ น่าสงสารมากๆเลย คือตอนนี้จะเป็นฉากที่ดราม่าโคตรๆฉากหนึ่งของเกมเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมพูดจริงนะ ดราม่าโคตรๆเลย โอเค อือฮึ ครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ค่อยๆ ค่อยๆ ล้มตายกันไป ว่าไอ้เจ้า คาเฮฟเนี่ยนะ มันเดินมาใกล้ๆแล้วก็ทำการยิงแก๊สอีก โอ้โห จ่อยิงแก๊สหัวลั่นกันเลยทีเดียวนะครับ บุกเข้ามาอย่างนี้ อืมเอ้ย อ้าว แต่เกิดอะไรขึ้น สงสัยแล้วสิ นะฮะ จรวดมานั่นเองนะครับ กำลังเสริมเรามานั่นเองนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ้นี่แขนขาด กำลังเสริมเรามานะฮะ ปึ๊บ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  เกิดอะไรขึ้น โอ้ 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 มองมาด้านข้าง ไพรอยู่ซากรถ สไลด์ปืนสั้นมาให้เราครับ ฟรึบ แท้ แท็ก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  เราก็หยิบปืนสั้นมา ยิงฮะ เก็บไอ้เป็ดนี่ก่อน อืม อืม คนละนัดเท่านั้นแหละ จบ reload โชว์ด้วย เอาเดี๋ยว นี่นะ เสร็จสิ้นภารกิจ นมนานกาเลนะในที่สุด ไอ้พวกนี้ก็ตายห่านกันไปเรียบร้อยแล้ว เย้ บายแจ้ นะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่ากำลังเสริมก็มากันแล้วนะครับ ของคามารอฟนั่นเอง รัสเซียแสนดีที่มาช่วยเราในหลายๆ mission นะ ในหลายๆ mission ผมพูดเลยเขามีบทบาทอย่างมากในการช่วยเหลือชีวิตเรานะฮะ โดยตัวกันลงมาแล้ว ปึ๊บ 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 นะฮะ มา standby คุมพื้นที่กันไว้นะครับ แล้วก็บุกเข้ามาช่วยเราไว้นะ คามารอฟ
You are going to be all right, my friend.
นายจะไม่เป็นไรเพื่อน เร็วเร็วนะฮะ ภาษารัสเซียผมฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> แบกไปนะฮะ ไพรก็เจ็บหนัก เราก็เจ็บโคตรนะครับตรงจุดนี้
Отсюда! Быстро, давай!
อืม
Доставить его в госпиталь немедленно!
จัดมาเลย แต่ตรงจุดนี้จะเป็นฉากที่เศร้ามาก คือคุณจะเห็นว่ามีทหารคนหนึ่งนะครับ วิกเตอร์ Private วิกเตอร์เนี่ย พยายามมาปั๊มหัวใจชุบชีวิตเจ้า เอ่อ กัปตันไพรของเราเนี่ย
The Russian government released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia.
ก็คือแสดง ว่าหัวใจเขาต้องหยุดเต้นไป แล้วใช่ไหม เขาถึงจะมาปั๊ม ได้ เนาะแต่ก็แบบไม่โอแล้ว อะ
Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintained that the missile tests fell well within Established U N protocols.
bye bye กัปตันไพ ร น่าสงสารมาก อืม
No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface.
นี่ก็เป็นข่าวนะครับ อือฮึ
In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait due to a major storm has been called off.
นะ อืม ข่าว ข่าวเพิ่งออกเรือ ข่าวเรือเพิ่งออก เราจบเรื่องนี้ ข่าวเรือเพิ่งออก โอเค ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ พี่ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับที่ตามชมกันนะ ใน Call of Duty ทู เอ้ย ไม่ใช่เว้ย Call of Duty เอ่อ เออ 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 ข้าม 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 อืม อืม ไม่ได้ อ่ะ ข้ามได้ อ่า โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน เอ่อ Call of Duty Modern Warfare ทู นะครับ แล้วก็แน่นอนอย่าลืมฝากติดตามคลิปอื่นๆ ในช่องผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นๆ ที่ผม เอ่อ อัดไว้นะครับ Dead Island หรือ Dead Space หรืออื่นๆ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ เอ่อ แน่นอน ซีรีส์ Call of Duty ด้วยนะครับ ซีรีส์ ซีรีส์นี้สนุกมากๆ ยังไงก็ตามติดตามกันด้วยนะ สำคัญนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะ โอเค งั้นก็ลากันไปก่อน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจเลยนะครับ สำหรับ เอ่อ ผู้ชมทุกๆท่าน แฟนคลับทุกๆคนที่ติดตามกันมา แล้วก็คอยให้กำลังใจ คอยดูกันมาเรื่อยๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแต่ช่องเก่าหรือว่าอะไรใดๆก็ตามช่วยเหลือกันมาตลอด ขอบคุณจริงๆนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ <laughs>